ผมชื่อ ดร.อุดมสมพร เป็นอดีตข้าราชการ ระดับ 9 เกษียณอายุราชการมาได้ 20 ปีแล้ว ก็เป็นลูกหลานเป็นลูกเกิดในตำบลคูบัว ซึ่งเป็นตำบลที่มีเชื้อสายอพยพมาจากเมืองเชียงแสนเป็นคนไทยยวน แล้วก็มาตั้งถิ่นฐานอยู่ในตำบลคูบัว คราวนี้เรื่องผ้าจกเนี่ยมันเป็นเรื่องเป็นภูมิปัญญาที่ติดตัวในสายเลือดของบรรพบุรุษของเราได้แก่ปู่ย่าตายาย ก็ได้เริ่มฝึกทอผ้าจกเป็นขึ้นใช้เอง ในช่วงแรกคือทอขึ้นเพื่อใช้เองเมื่อทอใช้เองเมื่อจะขาดก็เอาเก็บไว้ ลูกหลานก็ไม่ค่อยรู้จักที่เกิดขึ้นมาทีหลังไม่ค่อยรู้จักว่าผ้าจกคืออะไร ตอนหลังเมื่อครูได้ย้ายกลับมาอยู่จังหวัดราชบุรีย้ายกลับมาบ้านเกิด ก็มาเริ่มเอามีสมัครพรรคพวกตั้งกันเป็นที่มีอุดมคติเหมือนกัน มีหลักการหลักคิดเหมือนกันเพื่อจะช่วยสืบทอดภูมิปัญญาของบรรพชนเอาไว้ให้เป็นเอกลักษณ์ ก็เลยมาตั้งโรงเรียนสอนทอผ้าด้วยวิธีจกให้กับชาวบ้าน หรือฟื้นให้ลูกหลานได้รู้จักผ้าจก แล้วก็บุคคลอื่นๆชอบในศิลปะผ้าจกใช้ผ้าจก ก็เลยทำให้คนทอผ้าจกมีอาชีพแบบยั่งยืน ลูกหลานก็ได้ถือโอกาสได้ฝึกหัดเรียนรู้เกี่ยวกับการทอผ้าจกและก็ทอขายเป็นอาชีพ และจนกระทั่งว่าศิลปะผ้าจกเป็นเรื่องของดีเมืองราชบุรี สามารถใช้ ตอบแทนหรือให้เป็นของขวัญซื้อไปนุ่งเองใช้สอยเองกันอย่างเป็นล่ำเป็นสันแล้ว ก็ถือว่าคนลูกหลานที่เป็นผู้หญิงก็สามารถยึดอาชีพทอผ้าจกเป็นอาชีพหนึ่งได้ พูดถึงผ้าสิ้นตีนจกมันเป็นสมบัติร่วมกันทางภูมิปัญญาร่วมกันของชาติหลายชนชาติ อย่างเช่นชาติลาว ชาติพวน ชาติลื้อ แล้วก็ลาวเวียงมากมาย แต่ว่าหลักการคือการทอแบบคล้ายคลึงหรือเหมือนกัน แต่ที่ราชบุรีนี่มีเอกลักษณ์เฉพาะที่เป็นที่รู้จัก ถ้าพูดถึงความโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ของผ้าจกราชบุรี ก็คือสีเส้นด้ายที่ใช้ทอ ส่วนมากมักจะเป็นสีดำ สีแดง แล้วก็จกด้วยสีเขียว สีเหลือง สีขาวบ้าง แต่ส่วนมากจะเน้นหนักไปในเรื่องของสีแดงนี่คือความโดดเด่นในเรื่องของสีคราวนี้ความโดดเด่นของผ้าจกราชบุรีในเรื่องที่สองคือฝีมือการเลือกใช้วัสดุ เราใช้วัสดุหรือเส้นด้ายทีแรกเป็นสีธรรมชาติ แล้วปั่นหรือเข็นด้วยมือของตัวเอง ตอนหลังนี่เมื่อเห็นผ้าจกขายดีขึ้น แล้วก็คุณภาพของการคงทนก็ใช้เส้นด้ายโรงงานที่ย้อมสำเร็จเป็นสีต่างๆ เมื่อทอขึ้นประกอบเป็นผ้าซิ่นตีนจกแล้วเนี่ยมันก็ดูเรียบ ดูละเอียดดูนุ่มนวลกว่า เพราะฉะนั้นเอกลักษณ์ก็คือเส้นละเอียดดอกเล็ก แล้วก็มีความแน่นหนาดีกว่า ความโดดเด่นที่ 3 ก็คือคงเอกลักษณ์ของลวดลายผ้าโบราณ ลายเช่นใดก็ทำสืบต่อกันมา รูปแบบของการตัดเย็บเป็นผ้าซิ่นตีนจกที่ใช้แบบโบราณโบราณที่มีกันมาไม่ค่อยได้ดัดแปลง เป็นลวดลายเฉพาะ นี่คือความโดดเด่นของผ้าซิ่นตีนจกราชบุรี ผู้ที่สนใจที่จะเรียนรู้เรื่องการทอผ้า เมื่อก่อนมีแต่เฉพาะลูกหลานของคนไทยยวน แต่ตอนหลังนี่เราก็เผยแพร่ให้ลูกหลานของคนเชื้อชาติอื่น เข้ามาเรียนเราก็ถืออย่างนี้ก็เลยตั้งโรงเรียนสอนทอผ้าจก เรียกว่าศูนย์สืบทอดศิลปะผ้าจกราชบุรี ก็เปิดสอนมา10 กว่ารุ่น คราวนี้เมื่อลูกหลานทอกันหมดเรียบร้อย แม่ก็สอนลูกเองได้ ก็ไม่จำเป็นต้องไปเรียนที่โรงเรียน การทออยู่ที่บ้าน ก็สอนลูกสอนหลานอยู่ที่บ้าน ลูกหลานก็ไม่ต้องเดินทางออกนอกบ้าน โรงเรียนก็เลยเลิก สำนักงานอยู่ที่ ตำบลคูบัวอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ก็อยู่หน้าวัดคูบัวหรือติดกับองค์การบริหารส่วนตำบล ราชบุรีครับ ถ้าใครสนใจที่จะซื้อผ้าต้นฉบับหรือ original คือแหล่งกำเนิดใหญ่ ก็ขอเชิญที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชน อนุรักษ์ผ้าบ้านคูบัวที่ตำบลคูบัวได้ครับ